มาเรื่องแล้วครับ ถ้าคลิปก่อนๆเราพูดถึงความเจ๋งของไทย วันนี้แอดคิมมีภาพที่ใหญ่กว่าและช็อกยิ่งกว่าครับ ปกติเรามองยุโรปเป็นมหาอำนาจเก่าเป็นเจ้าโลกใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ยุโรปทั้งทวีปกำลังแห่มาซบอาเซียนครับ ไม่ใช่แค่มาเที่ยว แต่กำลังต่อคิวมาขอเชื่อมสัมพันธ์อย่างที่ไม่เคยมาก่อน เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money and Economics Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องปรากฏการณ์ Power Shift หรือการย้ายขั้วอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นจริง ที่ภูมิภาคของเราอาเซียนนี่แหละครับ คือดาวรุ่งที่เจิดจ้าที่สุด คุณผู้ฟังครับจำภาพเก่าๆได้ไหมครับ ภาพที่ยุโรปมองอาเซียนเป็นแค่โรงงานรับจ้างผลิตราคาถูก หรือไม่ก็ตลาดท่องเที่ยวที่ต้องรอรับเงินจากพวกเขา เราคือผู้ตาม เขาคือผู้นำใช่ไหมครับ แต่วันนี้เรื่องมันกลับตาลปัตรครับ ในวันที่เศรษฐกิจของยุโรปเองกำลังแก่ตัวกำลังถดถอย พวกเขากลับต้องหันมามองภูมิภาคเรา ไม่ใช่ในฐานะผู้รับ แต่ในฐานะทางรอดทางเศรษฐกิจในอนาคตครับ อะไรคือหลักฐานว่าเขากำลังวิ่งมาหาเรา มันคือการที่เขายอมรับกติกาของบ้านเราครับ กติกานี้มีชื่อว่าสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือ หรือ ที เอ ซี Treaty of Amity and Cooperation นี่คือกฎที่เราตั้งขึ้นมาเองตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ว่าถ้าใครจะมาคบค้ากับเรา คุณต้องเคารพหลักการของเรา หนึ่ง ไม่แทรกแซงกิจการภายใน สอง เคารพอธิปไตยซึ่งกันและกัน และ สาม แก้ปัญหาอย่างสันติ ในอดีตมหาอำนาจตะวันตกอาจจะมองว่านี่คืออะไร ก็แค่สนธิสัญญาของประเทศกำลังพัฒนา แต่ดูวันนี้สิครับ ใครมาลงนามบ้าง โอ้โห ต่อคิวเลยครับ ฝรั่งเศส เสือเฒ่าแห่งยุโรป รีบมาก่อนใครเพื่อนเลยครับ เป็นประเทศยุโรปแรกที่ยอมลงนามใน ที เอ ซี ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จากนั้นสหภาพยุโรป อี ยู ในฐานะองค์กร ก็ประกาศความตั้งใจในปี สองพันเก้า แต่ตอนนั้นกฎของเรายังไม่เปิดรับองค์กรครับ อี ยู ต้องรอ ต้องล็อบบี้ จนอาเซียนยอมแก้พิธีสารฉบับที่ สาม เพื่อเปิดทางให้ อี ยู เข้าร่วมได้สำเร็จในปี สองพันสิบสอง นี่คือการง้อชัดๆครับ สหราชอาณาจักรหรือ ยู เค ก็ตามมาติดๆในปี สองพันสิบสอง และที่พีคที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ทันทีที่ ยู เค ทำ Brexit ออกจาก อี ยู เสร็จสิ้น สิ่งแรกๆที่พวกเขารีบทำคืออะไรครับ คือวิ่งมาหาอาเซียนครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยู เค กลายเป็นคู่เจรจารายใหม่รายแรกของอาเซียนในรอบ ยี่สิบห้า ปี คุณผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ นี่คือการยอมรับอาเซียน Centrality หรือการยอมรับว่าอาเซียนคือศูนย์กลางอย่างเป็นทางการ จากผู้ล่าอาณานิคม กลายมาเป็นผู้ยอมรับกติกาที่เราตั้งขึ้นมาเอง โอ้โห คำถามคือทำไมล่ะ ทำไมจู่ๆเขาถึงต้องวิ่งมาหาเรา ทำไมต้องง้อเราขนาดนี้ คำตอบมันช็อกกว่าที่คิดครับ ไม่ใช่เพราะเราร้องขอ แต่เพราะพวกเขากำลังเจอกับวิกฤตเชิงโครงสร้างที่บ้านของตัวเองพร้อมกันถึง สอง เด้ง วิกฤตเด้งที่ หนึ่ง เศรษฐกิจที่แก่ตัว The Stagnation Economy ยุโรปในวันนี้ไม่ใช่ยุโรปในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครับ ตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญกับภาวะชะงักงันหรือ stagnation ดูตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ หรือแม้แต่ European Commission เอง ก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจยูโรโซนจะโตได้แค่ไหนครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ย้ำว่า ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ โดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างเยอรมนีที่เคยเป็นหัวรถจากเศรษฐกิจยุโรป ตอนนี้ถูกสื่อตะวันตกขนานนามว่าเป็นคนป่วยแห่งยุโรปซ้ำรอยเดิม คาดการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า โตแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์แทบจะเรียกได้ว่านิ่งสนิทครับ แถมยังต้องเจอกับวิกฤตพลังงานราคาแพง จากสงครามยูเครนซ้ำเข้าไปอีก พูดง่ายๆก็คือเครื่องยนต์เศรษฐกิจของยุโรปมันแก่และกำลังจะดับครับ วิกฤตเด้งที่ สอง ไพ่ตายที่พวกเขาไม่มี The Demographic Time Bomb แต่เรื่องเศรษฐกิจยังไม่น่ากลัวเท่าวิกฤตที่ สอง นี่คือไพ่ตายที่อาเซียนมี แต่ยุโรปไม่มี และไม่มีวันสร้างได้ นั่นคือคนครับ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาว แอดคิมขอเทียบตัวเลขให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ยุโรปประชากรประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านคน แต่อายุที่น่าตกใจคืออายุมัธยฐานหรือ median age ครับ อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ด ถึง สี่สิบสี่ ปี นี่คือทวีปคนแก่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ประชากรยุโรปถูกคาดการณ์ว่าจะเริ่มลดลงอย่างถาวรหลังปี สองพันยี่สิบหก พวกเขากำลังเจอกับวิกฤตขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก เจ อาร์ ซี หน่วยงานวิจัยของ อี ยู เอง คาดว่าถ้าทำอะไรไม่เลย ภายในปี สองพันเจ็ดสิบ กำลังแรงงานจะหายไป สี่สิบสองจุดแปด ล้านคน ระบบบำนาญและสาธารณสุขกำลังจะล้มครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่อาเซียน ประชากรของเราใกล้เคียงกันครับ ประมาณ หกร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อย ล้านคน แต่อายุมัธยฐานของเราอยู่ที่แค่ สามสิบ ปี
คุณผู้ฟังเห็นความต่าง สิบสี่ ปีนี้ไหมครับ มันคือความต่างระหว่างความสิ้นหวังกับความหวัง อายุมัธยฐาน สามสิบ ปี มันคือภาพของพลังเต็มเปี่ยม มันคือประชากร หกร้อยแปดสิบ ล้านคน ที่อยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว และพร้อมจับจ่ายใช้สอย นี่คือตลาดผู้บริโภคและกำลังแรงงานแห่งอนาคตที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่ยุโรปไม่มีวันหาได้จากบ้านตัวเองครับ และนี่คือคำตอบครับ ยุโรปจำเป็นต้องมาสบอาเซียน เพราะยุโรปกำลังขาดอนาคตทั้งในแง่การเติบโตและในแง่ของคน แต่อาเซียนมีทั้งสองอย่างและมีล้นเหลือด้วย ในขณะที่ยุโรปกำลังอ่อนแอ และโลกกำลังแตกเป็นสองขั้วชัดเจนระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา อาเซียนกลับสามารถปักธงกลายเป็นเสาหลักที่ สาม ของโลก The Third Pillar อย่างน่าทึ่ง นี่คือการตบหน้าสายตาที่เคยกังขาเรามาตลอดว่า อาเซียนจะรวมกันติดเหรอ เราทำได้ยังไง ด้วยเหตุผล สอง ข้อครับ เหตุผลที่ หนึ่ง เราคือเครื่องยนต์เศรษฐกิจของโลกใหม่ The Growth Engine ในขณะที่ยุโรปคือจับที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าอาเซียนจะโตที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ในปี สองพัน พันยี่สิบห้า และเอเชียทั้งทวีปยังคงเป็นเครื่องยนต์หลักขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก แบกการเติบโตของโลกไว้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นักเศรษฐศาสตร์และสถาบันการเงินระดับโลกพูดตรงกันครับว่า อนาคตการเติบโตของเศรษฐกิจโลกอยู่ที่นี่ เหตุผลที่ สอง และนี่คือประเด็นที่deep ที่สุดครับ เราคือหลุมหลบภัยที่เป็นกลาง The Geopolitical Safe Harbor การที่ยุโรปวิ่งมาหาเราไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องคนเท่านั้น แต่เป็นเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจครับ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินคำว่า de-risking หรือ diversify นี่คือศัพท์สวยๆ ที่ผู้นำยุโรปใช้ครับ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านมันคือ เราต้องหนีจีน ยุโรปตื่นรู้แล้วว่าการพึ่งพาจีน เป็นโรงงานโลกที่เดียวมันเสี่ยงเกินไป พอจีนขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกา หรือแค่จีนปิดเมืองตอนโควิด ห่วงโซ่อุปทานของยุโรปพังทั้งระบบ เขาจึงต้องหาฐานการผลิตแห่งที่ สอง หรือที่เรียกว่ากลยุทธ์ China Plus One และจุดที่เนื้อหอมที่สุดก็คืออาเซียนครับทำไมต้องเป็นอาเซียน เพราะความเป็นกลางของเรา หรือที่นักวิเคราะห์จาก World Economic Forum เรียกว่า Strategic Multi Alignment คือเราไม่เลือกข้าง เราค้าขายกับทุกคน อาเซียนได้เปลี่ยนจุดอ่อนที่เราอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจ ให้กลายเป็นจุดแข็ง เรากลายเป็น safe harbor หรือหลุมหลบภัยที่ทุกคนต้องมาพึ่งพิง ล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียเพิ่งพูดเลยครับว่า อาเซียนต้องเป็นแม่เหล็ก และท่าเรือที่ปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลก และถ้าคุณยังไม่เชื่อแอดคิม ก็ต้องไปฟังผู้นำสูงสุดของยุโรปอย่างอูซูล่าวอนเดอร์ไลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ในเอกสาร Political Guidelines ที่เป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติของ อี ยู เธอประกาศชัดเจนครับว่า ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกได้กลายเป็นภูมิภาคชี้ขาดอนาคตของโลก และ อี ยู ต้องกระชับความร่วมมือกับอาเซียน นี่ครับ เขาพูดเอง โอเค แอดคิมพูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่แค่ลมปากทางการทูต แต่มันคือเม็ดเงินลงทุนที่กำลังย้ายทิศทางจริง ๆ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อี ยู คือนักลงทุนรายใหญ่อันดับ สอง ในอาเซียน เขามีสต็อกการลงทุนในภูมิภาคนี้กว่า สามจุดสาม แสนล้านยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สิบสอง ล้านล้านบาท อย่างฝรั่งเศส ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครอง เดินสายเยือน สาม ชาติอาเซียน เวียดนาม อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เพื่อกระจายความเสี่ยง supply chain ตอนนี้ฝรั่งเศสกลายเป็นนักลงทุนยุโรปรายใหญ่อันดับ สอง ในอินโดนีเซีย มีบริษัทฝรั่งเศสกว่า สองร้อย แห่งกำลังบุกตลาด เอ ไอ พลังงานสะอาดและเทคโนโลยี ทีนี้กลับมาที่บ้านเราครับ ในฐานะผู้เล่นสำคัญในอาเซียน ประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรจากเทรนด์ยุโรปแห่ซบอาเซียนนี้บ้าง โอ้โห เยอะมากครับ และนี่คือความเจ๋งของเราจริงๆ หนึ่ง. การกลับมาของ เอฟ ที เอ จำได้ไหมครับ การเจรจา เอฟ ที เอ ไทยยุโรปที่เคยตายไปเกือบ สิบ ปี เพราะปัญหาการเมืองภายในบ้านเรา ตอนนี้มันกลับมาเดินหน้าเต็มสูบแล้วครับ ล่าสุด อี ยู ประกาศเลยว่าตั้งเป้าจะเจรจากับไทย รวมถึงมาเลเซียและฟิลิปปินส์ให้เสร็จภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่คือการง้ออย่างชัดเจนที่สุดครับ เพื่อเชื่อมโยง supply chain กับ สอง. ไทยในฐานะ Medical and Wellness Hub จุดแข็งที่เรามีอยู่แล้วคือการแพทย์และการดูแลสุขภาพ ยุโรปก็มองเห็นครับ ล่าสุดเพิ่งจะมีการจัดประชุม อี ยู ASEAN Health Summit ส
พันยี่สิบห้า และกำลังจะมีงาน Medical Fair Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่มีหัวข้อสำคัญคือ การยกระดับเครื่องมือไทยสู่สถานะยุโรปหรือ ซี อี Mark นี่คือการเชื่อมโยงตลาดสุขภาพที่แก่ของยุโรป กับบริการชั้นเลิศของเราครับ และนี่คือ insight ที่ช็อกที่สุดที่ผมอยากเล่าในวันนี้ครับ ปรากฏการณ์ อี วี Hub ครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าค่ายรถยุโรปอย่าง Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู กำลังจะเริ่มประกอบ อี วี ในไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ อันนี้ก็สุดยอดแล้ว แต่สิ่งที่ช็อกและกลับตาลปัตรยิ่งกว่านั้น คือการที่เรากลายเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกกลับไปยุโรปครับ เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง บริษัทจีนอย่าง บี วาย ดี ที่ตั้งโรงงานในระยอง ได้ทำสิ่งที่เหลือเชื่อมาก คั่วคะส่งออก อี วี บี วาย ดี Dolphin ล็อตแรก เก้าร้อย กว่าคันที่ผลิตในประเทศไทย กลับไปขายที่ยุโรปครับ ปลายทางคือที่ไหนทราบไหมครับ สหราชอาณาจักร เยอรมนี และเบลเยียมครับ ยังไม่พอครับ บริษัทจีนอีกค่ายอย่างฉางอัน ก็เพิ่งประกาศเหมือนกันว่ากำลังเตรียมส่งออกรถ อี วี ที่ผลิตในไทย กลับไปยุโรปเช่นกัน คุณผู้ฟังเห็นภาพการกลับตาลปัตรที่สมบูรณ์แบบหรือยังครับ นี่คือการที่ไทยเนี่ยใช้ความเป็นกลางของเราอย่างอัจฉริยะที่สุด ในขณะที่ยุโรปกำลัง de-risk หนีจีน บริษัทจีนเองก็กำลัง de-risk การส่งออกจากจีนที่อาจจะโดนกำแพงภาษี ด้วยการมาตั้งฐานในไทย แล้วใช้สิทธิ์และความสัมพันธ์ที่ดีของไทย โดยเฉพาะ เอฟ ที เอ ไทยยุโรปที่กำลังจะเกิด ส่งของกลับไปขายยุโรปครับ เกมนี้win win win ครับ ยุโรปก็ได้ของที่de-risk แล้ว จีนก็ได้ขายของ และไทยก็ได้ทั้งการลงทุนเทคโนโลยีการจ้างงาน นี่คือการชนะในเกมภูมิรัฐศาสตร์โลกใหม่ครั้งใหญ่ โดยใช้จุดแข็งของเราครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอะไรครับคุณผู้ฟัง มันคือ power shift หรือการย้ายขั้วอำนาจจากตะวันตกสู่ตะวันออก มันเกิดขึ้นจริง และกำลังเกิดขึ้นเร็วมาก ยุโรปกำลังแก่และช้า แต่อาเซียนกำลังหนุ่มและแรง เราเปลี่ยนจากผู้รับการลงทุนและผู้ตาม กลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของโลก ที่มหาอำนาจเก่าต้องยอมรับ และต้องรีบมาเชื่อมสัมพันธ์ สรุปนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องปรากฏการณ์ยุโรปแห่ซบอาเซียน หนึ่ง. เพราะเขายอมรับในกติกาของเรา มหาอำนาจยุโรปทั้งฝรั่งเศส ยู เค อี ยู ต่อคิวเข้ามาลงนามในสนธิสัญญาแท็กของเรา สอง. เพราะบ้านเขากำลังวิกฤตครับ เศรษฐกิจโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แถมเข้าสู่สังคมคนแก่เต็มรูปแบบ อายุมัธยฐาน สี่สิบสี่ ปี ขาดแคลนแรงงาน สาม. เขาจึงต้องมาพึ่งเราครับ เพราะอาเซียนคือขุมพลังคนหนุ่มสาว อายุมัธยฐานแค่ สามสิบ ปี และเป็นหลุมหลบภัยที่เป็นกลางในสงครามจีนอเมริกา และสุดท้ายประเทศไทยเราคือผู้ชนะในเกมนี้ครับ ทั้งที่ อี ยู รื้อฟื้น เอฟ ที เอ และการที่เรากลายเป็นฐานผลิต อี วี ส่งออกรถที่ผลิตในไทยกลับไปขายยุโรป ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกอนาคต กดสมัครห้องเรียนนักลงทุนที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at kim property live ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอลดลัดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ